สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่เมือง malacca สหพันธรัฐมาเลเซียครับ ไฮไลท์ของเมือง malacca อย่างที่เราทราบกันดีครับ โบสถ์สีแดง น้ำพุของพระนางเจ้าวิกตอเรีย และหอนาฬิกาของญี่ปุ่น ซึ่งทั้ง 3 ไฮไลท์นี้อยู่บริเวณที่เราเรียกว่า Dutch Square นั่นเองครับ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวจุดอื่นๆ สิ่งที่ผมตั้งใจพาทุกคนมาชม นั่นก็คือ Galeri Kota Melaka ครับ ซึ่งจัดแสดงเรื่องราวความเป็นเมืองท่านานาชาติ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าเมือง malacca และปีนังของสหพันธรัฐมาเลเซียได้รับการยกย่องเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมมาตั้งแต่ปี 2551 แล้ว โดยเฉพาะเมือง malacca มีความโดดเด่นในฐานะเมืองท่านานาชาติที่สำคัญของคาบสมุทรมาลายู ซึ่งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับก็จะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ในฐานะเมืองท่านานาชาติ ที่มีหลายชาติหลายประเทศพยายามที่จะแสดงความเป็นเจ้าของ แม้แต่สมเด็จพระเจ้าอู่ทองเองตอนที่สถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี malacca ก็ยังถูกเคลมให้เป็นหนึ่งในเมืองสำคัญของกรุงศรีอยุธยาครับ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็จะมีการจำลองโบราณวัตถุ และก็ที่สำคัญนั่นก็คือบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับป้อมที่พบภายในเมือง malacca รวมไปถึงโครงกระดูกที่พบจากการขุดค้นทางโบราณคดี ต้องชื่นชมนะครับว่าเขาสามารถเก็บรักษาโบราณวัตถุได้ดีมาก เดินขึ้นมาชั้น 2 ครับ ก็จะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชาติพันธุ์ในพื้นที่ของเมือง malacca ในเมือง malacca แห่งนี้นะครับ ก็จะมี 3 ชาติพันธุ์หลัก นั่นก็คือชาวมาลายู ซึ่งเป็นคนดั้งเดิมในพื้นที่บริเวณนี้ ชาวจีนครับ และก็ชาวอินเดียใต้ การจำลองบ้านเรือนต่างๆ ก็จะเห็นว่ามีความเป็นพหุวัฒนธรรม รวมไปถึงเครื่องแต่งกายด้วยนะครับ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ผมว่ามีความน่าสนใจนะครับ ที่เราจะต้องปูพื้นกันก่อนที่เราจะไปเที่ยวรอบเมือง ถ้ามีโอกาสแวะเวียนมานะครับ